สวัสดีครับบ้านแคคตัสน้องเฟิร์สนะครับ วันนี้ครับ จะพามาชม ดอกครับ ดอกยิมโนด่างครับ ดู ติด ดอกเยอะมากครับดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆครับหนึ่งสองสามครับต้นนี้มีสามครับ ดูตรงนี้กำลังจะออกนะครับ เป็นตุ่มสีชมพูอยู่ประมาณ หนึ่งสองนะครับ ตัวนี้ มาตัวนี้อีก ตัวนี้คือ ประมาณสามครับหนึ่งสองสามครับ เป็นตุ่มสีชมพูนะครับ ดูใกล้ๆครับชัดๆนะครับ นี่ครับ นี่ก็หนึ่งสองครับ หน่อออกนะครับ ให้ดูหน่อเล็กๆ นี่ครับ ออกดอกนะครับดูใกล้ๆครับดู ติดตุ่มดอกครับ วิธีการ ให้ติดตุ่มดอกต่อเนื่องนะครับตัวนี้ เราก็งดน้ำครับตัวนี้งดให้อาหารเลยนะครับ งดน้ำลดปุ๋ยครับงดครับตัวนี้ เพื่อจะให้ออกดอกครับ เพื่อขยายพันธุ์ต่อนะครับตัวนี้ ดู อย่างน้อยๆต้องมี สองนะครับสองดอกสองตุ่มดอกนะครับ แต่ละต้น ไซส์แม่พันธุ์นะครับตัวนี้ดู ติดตุ่มดอกมันต้องมีวิธีนะครับตัวนี้ เช็ดไม่รับนะครับ ตัวนี้บอก ต่อด้วยนะครับใครทำแบบนี้แล้ว ได้ผลออกดอก ออกผลอย่างนี้ครับ ติดตุ่มดอกดอกออกต่อเนื่องนะครับ เพื่อขยายพันธุ์ต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ้านแคคตัสน้องเฟิร์สด้วยนะครับ ขอบคุณครับ